หลังจากภาครัฐพยายามเพิ่มการใช้ยางในประเทศนะครับดีสโตนถือว่าเป็นหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรมที่เตรียมเพิ่มการผลิตยางล้อรถยนต์อีก สองหมื่น ตันในปีนี้ทำให้การใช้ยางพาราในประเทศเพิ่มเป็นร้อยละ สิบห้า สอดคล้องกับมาตรการของรัฐที่ต้องการให้โรงงานรับซื้อยาง แปดแสนเจ็ดหมื่น ตันเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรติดตามได้จากรายงานครับ
กลุ่มบริษัทดีสโตนผลิตยางล้อรถยนต์ประเภทต่างๆมากว่า สี่สิบ ปี โดย Switch One Corporation บริษัทในเครือผลิตยางรถยนต์ส่วนบุคคลประเภทเรเดียน ปีละ หก ล้านเส้น ใช้ยางพารา สองหมื่น ตันต่อปี โดยจำหน่ายในประเทศร้อยละ สี่สิบ และส่งออกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศร้อยละ หกสิบ ที่นี่เป็นโรงงานแปรรูปยางขั้นปลาย โดยปีนี้มีแผนลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตอีก สอง แห่ง มูลค่าการลงทุนรวม ห้าพัน ล้านบาท คาดว่าแห่งแรกจะเปิดดำเนินการปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ส่วนแห่งที่สองเปิดช่วงปลายปี ทำให้กำลังการผลิตเพิ่มเป็น สิบ ล้านเส้น และต้องใช้ยางพาราเพิ่มอีก หมื่น ตันต่อปี แม้สภาวะเศรษฐกิจโดยรวมชะลอตัว แต่ความต้องการใช้ยางยังเติบโตต่อเนื่อง เช่นในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ที่เศรษฐกิจกำลังเติบโต และมีการพัฒนาเส้นทางต่างๆ
จะพบว่าตลาดเอเชียเนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าในเอเชียทั้งหมดเนี่ยโดยรวมแล้วสภาพเศรษฐกิจโตขึ้น มีความต้องการยางมากขึ้นนะคะ ประเทศค่ะประเทศเพื่อนบ้านอย่างพม่าลาวกัมพูชานะคะ เวียดนามทั้งหมดนี้จะเห็นว่าเขามีสาธารณมีส่วนกลางมีการสร้างถนนการก่อสร้างของเขาดีขึ้นนะคะ ประเทศเหล่านี้ยังมีความต้องการในการใช้ยางล้อมากอยู่ค่ะ
ปัจจุบันไทยมีโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางที่จดทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมหรือกรอ สองพันสองร้อยสี่สิบหก แห่ง ใช้ยางพาราทั้งสิ้น สี่ล้านสามแสน ตันต่อปี ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมแปรรูปยางขั้นปลาย ห้าแสน ตัน หรือคิดเป็นร้อยละ สิบสาม
ถึงคุณค่าทรัพยากร วัตถุดิบท้องถิ่น
โดยกรอ จะเร่งรัดการขยายโรงงานยางแปรรูป
และฝีมือแรงงานของคนไทยเป็นสำคัญ
คาดปีนี้มีโรงงานเตรียมเปิดดำเนินการแปดสิบ
เพื่อการผลิตยางล้อที่มีคุณภาพสูง
แห่ง
พร้อมส่งเสริมและสนับสนุน
ช่วยเพิ่มความต้องการใช้ยางขั้นปลายเป็นแปดแสนเจ็ดหมื่นตัน
การพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย
โดยกลุ่มดีสโตนเป็นหนึ่งในกลุ่มนี้
ทั้งหมดนี้
ซึ่งช่วยเพิ่มสัดส่วนความต้องการใช้ยางในประเทศปีนี้เป็นร้อยละ
ช่วงเวลาที่เหมาะสม เป็นช่วงเวลาที่บ่มเพาะประสบการณ์
สิบสี่ถึงสิบห้า
เป็นช่วงเวลาที่ดีสโตน
กรอ ยังตั้งทีมติดตามโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้ยางพาราเป็นวัตถุดิบการผลิตในอุตสาหกรรมขั้นกลางและขั้นปลาย
พร้อมแล้วในทุกๆด้าน จึงก่อเกิดเป็นโรงงานแห่งใหม่ คือตั้งแต่การออกแบบดีไซน์
เพื่ออำนวยความสะดวกและเร่งรัดให้เปิดกิจการได้เร็วขึ้น
สามารถตอบโจทย์ได้อย่างครบครัน
ซึ่งจะช่วยเพิ่มความต้องการใช้ยางเป็นร้อยละ
การวิจัยพัฒนาหรือ
ยี่สิบภายใน
The Research and Development
สองถึงสาม ปีข้างหน้า
อาร์ แอนด์ ดี
เห็นว่าในปลายปีนี้เราน่าจะเห็นตัวเลขของการใช้ยางในประเทศเพื่อเป็นวัตถุดิบในการผลิตผลิตภัณฑ์ขั้นสุดท้ายจาก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วในปีหน้าถ้าทางกลุ่มบริษัทหลายๆบริษัทรวมทั้งดีสโตน สวิสวันด้วยเนี่ยขยายอีกเนี่ยผมว่าน่าเราน่าจะเห็นตัวเลขใกล้ๆกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้ยางแล้วผลิตในประเทศนะครับ
สู ง ถูกเลือกสรรจากประสบการณ์อันยาวนาน
ความพยายามเพิ่มความต้องการใช้ยางพาราในประเทศที่แท้จริง
แห่งวงการอุตสาหกรรมยาง ทั้งวัตถุดิบยางธรรมชาติ
เป็นอีกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยาง
ที่เป็นผลผลิตสำคัญของประเทศไทย
และให้ผลที่ยั่งยืนกว่าการแทรกแซงราคา
ถูกนำมาเพิ่มมูลค่า
ที่แม้เป็นผลดีแต่ก็แค่ระยะสั้น
ให้เป็นผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์ใหม่ล่าสุดซับซ้อนสุด
และอาจทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการสูงขึ้น
โดยชิ้นส่วนทั้งหมด จะถูกนำมาประกอบที่เครื่องสร้างยางคุณภาพสูงสุด
ขีดความสามารถในการแข่งขันลดลง เพราะไม่สอดคล้องกับทิศทางราคาในตลาดโลก
เส้น
ปริยารัตน์บุญมี Voice ที
และสร้างความพอใจ
วี
สูงสุดแก่ผู้ใช้ยางดีสโตน
รายงาน